รถบ้านสภาพเดิมอาจจะมีเก็บสีมาบางชิ้นแล้วนะคะ สีก็คือตอนนี้สวยค่ะ เอกสารพร้อมโอนเลยนะคะ กับรถบ้านๆสีเทา Toyota Yaris เครื่อง หนึ่งจุดห้า Limited ปี ศูนย์เจ็ด เกียร์ออโต้ค่ะ รถบ้านสภาพสวยไม่เคยติดแก๊สนะคะ สวยเดิมพร้อมใช้ได้ในทันทีเครื่องเกียร์ขับขี่ปกติค่ะ ช่วงล่างแน่นๆเลี้ยวสุดไม่มีดังนะคะ ล้อแม็กเดิมๆค่ะ น็อตหน้าหลังไม่เคยขยับนะคะ สภาพดีมาก ล้อมอะไหล่อยู่ครบค่ะ พร้อมใช้งานนะคะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนแปดพัน บาท เป็นราคาตัดเงินสด เอกสารเล่มมีครบพร้อมโอน Toyota Yaris เก๋ง ห้า ประตูนะคะ เป็นตัว Limited ด้วย ถูกใจติดต่อนัดหมายดูรถกันได้นะคะ ติดต่อนัดล่วงหน้าโดยตรงกับผู้ขายได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป มีข้อมูลเบื้องต้นใส่ไว้ให้นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะถูกใจนะคะ สวัสดีค่ะ